สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนกรุงเทพมหานครค่ะ ที่นี่นักท่องเที่ยวทุกคนที่จะเดินทางไปทวีปอเมริกาใต้ แล้วก็อัฟริกาค่ะ ต้องมาฉีดวัคซีนป้องกันไข้เหลืองก่อนที่จะออกเดินทาง อย่างน้อย สิบ วันค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่สำหรับที่จะบริการฉีดวัคซีนนะคะ อยู่ชั้น สาม ค่ะ เป็นแผนกท่องเที่ยวค่ะ Travel Department here is แล้วก็เข้าประตูนั้นค่ะ Hospital for Tropical Diseases. Every tourist who are going to South Africa and North South America have to get vaccination from here. There is a Department of Travel on the third floor.
ราคา
เอิ่มราคานะคะ ค่าฉีดวัคซีนเข็มละ หนึ่งพันห้าสิบ บาท แล้วก็มีค่าอาการป้องกันอาการเกี่ยวกับความโรคความสูงอะค่ะ ต้องขึ้นเขาสูงอะค่ะ อีก สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โอเค um, The price for vaccination is one thousand fifty baht for injection and two hundred fifty baht for the symptom of high level.